ทำไมธุรกิจคนไทยถึงไปไม่รอดถึงไม่เจริญรุ่งเรือง เป็นหยังธุรกิจที่คนไทยเฮ็ดคือบ่ค่อยรุ่งเรือง คือบ่ค่อยเจริญเติบโต คือบ่ค่อยรอดกัน สวัสดีครับ ผมช่างหำ DIY วันนี้มีนิทานมาเล่าสู่เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ฟังนะครับผม เมื่อ 50 ปีที่แล้ว เมื่อ 50 ปีที่แล้วมีชาวจีนอยู่ครอบครัวหนึ่งหนีสงครามข้ามมาอยู่ประเทศไทย หนีความยากจนข้ามมาอยู่ประเทศไทย มาช่วงนั้นก็กำลังมีเครื่องจักร เครื่องยนต์มาเริ่มใช้งานในประเทศไทย ชาวจีนครอบครัวนั้นเลยเล็งเห็นว่าเครื่องจักรใช้น้ำมัน เราต้องมาเปิดร้านขายน้ำมัน ตอนนั้นยังไม่เป็นปั๊มน้ำมันนะครับ เป็นร้านขายน้ำมัน ใส่แกลลอนขายเป็นแกลลอน เป็นแกลลอน เป็นแกลลอน ผ่านมาสัก20 ปี ครอบครัวชาวจีนครอบครัวนั้นรวยครับผม รวยขี้แตกขี้แตนเลย เพราะว่าเครื่องยนต์เริ่มมีบทบาทในสังคม เริ่มมีรถ เริ่มมีรถไถ เริ่มมีนั่นมีนี่ที่ใช้เครื่องยนต์เข้ามา พอรวย รวยปุ๊บ มีเงินมีทองแหน่ก็อยากกลับไปเยี่ยมยามบ้านเกิดอยู่ประเทศจีน พอกลับไปก็ไปเว้าให้พี่ให้น้องฟัง เว้าให้พี่ให้น้องฟังว่า เราไปค้าไปขาย ไปขายน้ำมันเดะอยู่จีน โอ้ อยู่ไทย คนซื้อดีดี เราจนรวย ร้านเรานี่คนเข้ามื้อหนึ่งมื้อหนึ่งเป็นพันคนเป็นหมื่นคนเข้ามาซื้อ ญาติพี่น้องของเพิ่นก็คือน้องของแม่เพิ่น หรือว่าคุณน้าของเพิ่นเนาะ น้าของเพิ่นก็เลยว่า เออ เราก็อยากไปอยู่ คนเข้ามาปั๊มโตหลาย เราก็จะเข้าไปขายแนวกินอยู่ในปั๊มโต คนเข้ามาหลาย เขาก็ต้องเห็นเราหลาย เขาก็ต้องอยากต้องหิว เขาก็ต้องกิน ก็เลยมานำกันอีกครอบครัวหนึ่งก็คือครอบครัวของน้าของเพิ่นมา ก็มาเปิดร้านขายกับข้าวขายขนมขายนั่นขายนี่แนวอยู่แนวกินเนาะพี่น้องเนาะ ขายไปขายมารวย รวย พอรวยปุ๊บก็อยากกลับบ้านคือกัน อยากกลับบ้านคือกัน ก็กลับบ้านประเทศจีน กลับไปก็เลยไปเว้าให้พี่น้องฟัง เราไปขายแนวกินอยู่ปั๊มน้ำมันของป้าเรา ของลุงเรา โอ้ย คนเข้ามาซื้อน้ำมันหลายแรงแบบหลายอีหลี เขามาเห็นเราขายแนวอยู่แนวกิน เขาก็มาซื้อนำมาอุดหนุนนำ เราจนมีเงินซื้อไร่ซื้อนาเลย ข้อยก็คุยต่อ ผู้ที่สามก็เลยว่า เออ เราก็อยากไปคือกัน ให้เราไปนำแหน่เด้อ เราไปขายพวกน้ำชากาแฟบ่วะ ก็เลยมาขายเป็นน้ำชากาแฟ เปรียบเหมือนปตท. ตอนนี้ก็มีอเมซอนเนาะ แนวกินก็มีเซเว่นเนาะ มาขายน้ำชากาแฟก็ขายดิบขายดี รวยไปนำกันทั้งสามครอบครัว แต่มาเปรียบใส่ครอบครัวคนไทยบาด คนไทยบ่ค่อยคิดเอง สาเหตุที่ธุรกิจบ่ค่อยยั่งยืน บ่ค่อยเจริญ บ่ค่อยรุ่งเรืองคือเขา คนไทยบ่ค่อยคิดเอง ถ้าเป็นคนไทย หมอนี่เปิดปั๊มน้ำมันรวย เราเห็นแล้วว่าหมอนี่เปิดปั๊มน้ำมันรวย กูเห็นแล้วว่าบักนั้นเปิดปั๊มน้ำมันรวย กูก็สิเปิดปั๊มน้ำมันคือกัน คันกูมีทุน กูก็เปิดแข่งเลย กูเห็นว่าหมอนี่ขายแนวอยู่แนวกินรวย กูก็สิขายแนวอยู่แนวกินคือกัน เอาให้มันรวยคือมันไปเลยว่าซั้น บัดนี้พอมาเปิดแข่งกันหลายสาขา หลายๆหม้อง หลายๆบ่อนเข้าไป อิหยังเกิดขึ้นพี่น้อง อิหยังเกิดขึ้น ขายบ่ดี เพราะว่าสินค้ามันซ้ำ บัดพอขายบ่ดี คนไทยนี่มีวิธีออกง่ายๆ มีทางออกง่ายๆ ก็คือลดราคานะ นั่นคือสมองของเพิ่น ก็บ่ได้เว้าผู้ใดนะพี่น้องเนาะ นั่นคือสมองของเพิ่น พอขายบ่ดีปุ๊บ จัดโปรโมชันเด้ คนไทย จัดโปรโมชัน ซื้อสองแถมหนึ่งค่ะ โลดเด้บาดนี้ พอซื้อสองแถมหนึ่ง จัดโปรโมชัน ยังสู้ร้านนั้นบ่ทันได้ ลดราคาอีก ลดราคาอีก จนกำไรเหลือนิดหน่อย เอาไปเอามาก็จนจ้างลูกน้องบ่ได้ เอาไปเอามาก็จนได้มาขายเอง เพราะว่ากำไรมันน้อย บ่พอค่าเช่า บ่พอค่าอยู่ค่ากิน นั่นคือเปรียบคนไทยกับเปรียบพ่อค้าจากต่างแดน เขาน่ะจะมาเล็งเบิ่งก่อน เขาจะมามองเบิ่งก่อนว่า เออ หมอนั่นมาขายนั่นดี คนมาหาหมอนี่หลาย เราจะเอาหยังมาดักทาง แต่ว่าคนไทยบ่แม่น หมอนั่นขายอิหยังดีวะ กูสิขายคือกัน อิหยังประมาณนี้ ครับผม สาเหตุหลักๆ เลยที่เฮ็ดให้ธุรกิจของคนไทยบ่ค่อยยั่งยืน แล้วก็บ่ค่อยเจริญรุ่งเรือง เติบโตน้อย เพราะว่ากำไรมันน้อย สังเกตเบิ่ง นายทุนใหญ่เขาจริงๆ น่ะ คือร้านทอง ตั้งแต่กรุงเทพฯฮอดบ้านเฮา ฮอดอีสานบ้านนอกนี่ ราคาทองนี่หนีกันบ่เกิน 50 บาทเด้พี่น้อง ลานมัน ลานข้าว ลานยาง ที่เขารับซื้อมัน ซื้อข้าว ซื้อยาง เขารับซื้อราคาแทบจะราคาเดียวกันเบิดทั่วประเทศเลย เป็นหยังเขาคือเฮ็ดได้ เพราะว่าเขาประชุมกัน เขาปรึกษากัน เขาคุยกัน บ่คือไทย ไทยนี่จอบแต่สิเว้ากัน มึงรับซื้อข้าวโลละ 10 บาท เขาไปขายให้มึงเบิด เขาบ่มาขายให้กู กูซื้อแม่ง 15 บัดพอเอาไปส่งบ่มีกำไร ตายบัดนี้ นั่นคือนิสัยในคนไทย <laughs> ครับผม มื้อนี้ก็ <laughs> เอาส่ำนี้แหละเนาะครับเนาะ